สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก ค่ะ เป็นดวงภาพรวมนะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เปิดดวงให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ พลังงานไพ่นะคะ ท่านได้ไพ่ห้าไม้เท้า เจ็ดถ้วย หนึ่งไม้ ราชินีเหรียญ The Tower Temperance ไพ่เดท สี่ถ้วย ห้าถ้วย อัศวินถ้วย The Magician ใบสุดท้ายเป็นสิบถ้วยนะคะ โอเคค่ะ พลังงานไพ่แบบนี้นะคะ ในเดือน อ่า สิงหาคมสำหรับชาวมังกรนะ อืม จะเป็นประเด็นในเรื่องของความรัก แล้วก็เรื่องงานด้วยนะ เอ่อ ประเด็นแรกนะคะ อาจารย์ขอพูดเรื่องงานก่อนนะคะ เพราะไพ่ตัวตนท่านเป็นไพ่งาน ห้าไม้เท้าคือความวุ่นวาย อ่า แล้วไพ่ตรงข้ามเป็นไพ่เดทด้วยนะคะ บางท่านกำลังตัดสินใจเลยว่า อยู่ต่อตรงจุดนี้ไม่ได้แล้ว กำลังที่จะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะคะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแน่นอนนะคะ ในตำแหน่งบุตตะเป็น Tower ด้วย ก็แปลว่าท่านตัดสินใจแล้วล่ะนะคะ ตำแหน่งโยกหน้าลัคนาเป็นหนึ่งไม้นะคะ การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งอริ Temperance เพราะนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนไปทางที่ดีนะคะ ในตำแหน่งที่ดีที่อาจารย์เห็นนะคะ ก็คือตำแหน่งกัมมะเป็น อัศวินถ้วยกับ The Magician ไพ่สรุปเป็นสิบถ้วยแปลว่าในสิ่งที่ท่านเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันเป็น งานที่ท่านมีความสามารถมีประสบการณ์อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนไปที่ใหม่บางท่านที่มีปัญหาอยู่ อันนี้จะเป็น guideline กับท่านได้เลยที่ ใครก็ตามที่ฟังคลิปนี้อยู่ว่าเฮ้ยจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนดีเนี่ยอาจารย์เห็นเลยว่าเป็นการเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นวันนั้นเปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนแล้วจะทำให้ท่านมีความสุขกับที่ใหม่ ได้รับการต้อนรับ แล้วก็มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานนั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็น Knight of Cups นั่นเองนะคะ นี่ก็คือประเด็นเรื่องงานนะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ย เป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยมันคือไอเดียโปรเจกต์ความคิดที่ท่าน สามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานหาเงินหารายได้เข้ามาได้หลายช่องทางได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะตำแหน่งพันธุคือตำแหน่งความมั่นคงยังเป็นราชินีเหรียญอยู่ อาจารย์จึงมองว่าตำแหน่งเรื่องของการเงิน การเงินการหารายได้ของท่านไม่ได้บกพร่องค่ะยังมีเรื่องของเงินทรัพย์สินเข้ามาได้ตลอดนะคะแต่ที่จะเป็นปัญหามากๆน่าจะเป็นเรื่องของความรักเลยค่ะ ในตำแหน่งปัจจุบันเป็นไพ่เดทเป็นไพ่สีถ้วยแปลว่าไม่ได้ดังใจ มีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มือที่สามก็ได้นะคะที่เข้ามาทำให้ สถานการณ์ความรักของท่านกับคนคนนี้ แปรเปลี่ยนไปนะคะแปรเปลี่ยนไปถึงขั้นบางท่านบล็อกและเลิกกันไปก็มี นะคะบล็อกและเลิกกันไป แต่นะคะอาจารย์ไม่ได้แปลถึงไพ่การคืนดีนะอันนี้ต้องทำใจนิดนึง แต่ถ้าถามว่าเหลือความเป็นเพื่อนได้ไหมได้ค่ะ แต่อาจารย์มองว่าท่านจะไปเริ่มต้นแล้วอาจจะไปเจอคนใหม่ๆ ข้างหน้ามากกว่าสำหรับใครที่มีปัญหาที่ยังไม่ถึงขั้นแบบ ลงเอยเป็นชีวิตคู่น่าจะเป็นในแนวทางนี้เลยค่ะการเปลี่ยนแปลงใครที่คบหากันมานานแต่ยังไม่ลงเอยสักทีเนี่ยมันถึงวันสิ้นสุดจริงๆถ้าไพ่ขึ้นอย่างนี้แต่สิ้นสุดแล้วท่านยังมีโอกาสดีๆมีคนดีๆเข้ามาชีวิตเข้ามาในชีวิตท่านได้อีกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น มันเป็นลิขิต ฟ้าลิขิตชะตาออกมาเป็นแบบนี้อาจารย์ก็ต้องพูดแบบนี้นั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักก็จะพูดอย่างนี้นะว่ามีประเด็นแน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพก็จะต้องเตือนนะคะไพ่แบบนี้ โดยเฉพาะนะคะชาวมังกรใครที่สูงวัยให้ระวังความดันนะคะ ปัญหาระบบเลือดข้อกระดูกกล้ามเนื้อมีปัญหาแล้วก็ไพ่เดชจะ อยู่ ราศี พิจิกนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องของกระเพาะลำไส้ช่องท้องมดลูก รังไข่นะคะสำหรับคนมีอายุมากๆอันนี้อาจารย์ต้องเตือนสุขภาพต้องเช็คสุขภาพหน่อยนะคะ เช็ค ตรวจเจออะไรก็ยังรักษาได้อยู่เพราะไพ่ตำแหน่งสุดท้ายดีนั่นเองโอเคเราแก้ดวงตามไพ่ที่ขึ้นนะคะไพ่เดทให้บริจาคเลือดบริจาคโลงศพไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ ไพ่ Tower อาจจะ เขาเรียกว่าไพ่นี้ บริจาคเลือดแล้วใช่ไหม Tower เนี่ยอาจจะปล่อยปลาไปด้วยก็ได้นะคะก็จะช่วยเหมือน เขาเรียกว่าพ้นเคราะห์พ้นกรรมถ้าเจออะไรนะคะท่านก็สามารถที่ก้าวข้ามได้นะคะสำหรับไพ่ Tower เพราะมันจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุได้ด้วยเหมือนกันแต่ยังไงซะก็ไม่ถึงขั้นแบบ เรื่องใหญ่นะคะแต่ถ้าท่าน เอ่อสามารถทำตามดวงอะที่อาจารย์แนะไปเมื่อกี้มันผ่านได้หมดเลยค่ะเพราะอย่างน้อยท่านมีไพ่ เทพฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคะอาจารย์ก็แปลตามหน้าไพ่อย่าเพิ่งตกใจนะคะบางสิ่งบางอย่างเรารู้ไว้แล้วเราแก้ดวงมันจะดีขึ้นค่ะ โอเคค่ะขอให้ท่านโชคดีนะคะเจอแต่สิ่งดีๆผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคได้ สวัสดีค่ะ